เรากำลังจะเข้าไปศาลาพันห้องนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันว่า พันห้องนี้คืออะไรกันครับ ไปกันเลยครับ
เมื่อเข้ามายังศาลาพันห้องแห่งนี้แล้วนะครับ ก็จะเห็นลักษณะโครงสร้างของอาคารอย่างง่ายนะครับ มีเสาเรียงรายอยู่หลายร้อยต้นเลยทีเดียวนะครับ หลังคาก็มุงกระเบื้องแบบสมัยโบราณนะครับ ในวันที่เราไปเที่ยวกันนะครับ ก็จะมีครอบครัวที่เดินทางมาท่องเที่ยวสักการะ รวมถึงประชาชนที่อยู่ละแวกนั้นนะครับ ก็ได้เข้ามาร่วมสักการะพระประธานของศาลาพันห้องก็คือพระโมคคัลลานะนะครับ ซึ่งก็เดินทางมาเป็นหมู่คณะมานมัสการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระธาตุหนองสามหมื่นแห่งนี้นะครับ
มีเสาเยอะมากครับ
ศาลาพันห้องแห่งนี้นะครับได้ชื่อว่าพันห้องก็เนื่องจากว่า
อาจจะเป็นพันเสาก็ได้ครับ ก็คือเป็นเสาที่
ลักษณะของต้นเสาที่เรียงรายแบ่งเป็นห้องๆสำหรับนักปฏิบัติธรรมนะครับ
เรียกว่าเป็นการแบ่งล็อกสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรม
ซึ่งจะกางมุ้งนอนกันเป็นจำนวนมากนะครับ ด้วยความที่ศาลาแห่งนี้นะครับได้สร้างมานานแล้วนะครับ กระเบื้องบางแผ่นก็ได้หลุดออกไปนะครับทำให้เกิดแสงแดดนั้นส่องเล็ดลอดมายังพื้นของศาลานะครับ ซึ่งในวันที่ผมไปนั้นนะครับ ก็พยายามบันทึกภาพแสงแดดเป็นลักษณะของแสงปริซึมสวยงามมากเลยนะครับ อันนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์แต่อย่างใดนะครับ ก็เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ ซึ่งแสงขาวนั้นกระเจิงแสงทำให้เกิดเป็นลักษณะของสีสันต่างๆ สวยงามมากครับ